ค่ะ วันนี้ก็วันพระนะคะ เราจะมาสวดมนต์กัน มันจะมีคำแปลด้วยค่ะ หนังสือเล่มนี้อาจารย์ให้มาค่ะ Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā. พระผู้มีพระภาคเจ้า เป็นพระอรหันต์ ไกลจากกิเลสเครื่องเศร้าหมองทั้งหลาย ได้ตรัสรู้ถูกต้องดีแล้ว Imehi sakkārehi taṃ bhagavantaṃ abhipūjayāmi. ข้าพเจ้าขอบูชา พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นด้วยเครื่องสักการะเหล่านี้ กราบ Svākkhāto bhagavatā dhammo. พระธรรมคือคำสั่งสอนอันพระผู้มีพระภาคเจ้าแสดงไว้ดีแล้ว Imehi sakkārehi taṃ dhammaṃ abhipūjayāmi. ข้าพเจ้าขอบูชาพระธรรมนั้นด้วยเครื่องสักการะเหล่านี้ Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho. หมู่สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า ปฏิบัติดีแล้ว Imehi sakkārehi taṃ saṅghaṃ abhipūjayāmi. ข้าพเจ้าขอบูชาพระสงฆ์นั้นด้วยเครื่องสักการะเหล่านี้ กราบ คำบูชาพระรัตนตรัย Yo so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho. พระผู้มีพระภาคเจ้านั้น พระองค์ใดเป็นพระอรหันต์ ดับเพลิงกิเลสเพลิงทุกข์สิ้นเชิง ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง Svākkhāto yena bhagavatā dhammo. พระธรรมเป็นธรรมที่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์ใดตรัสไว้ดีแล้ว Supaṭipanno yassa bhagavato sāvakasaṅgho. พระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์ใดปฏิบัติดีแล้ว Taṃ mayaṃ bhagavantaṃ sadhammaṃ sasaṅghaṃ imehi sakkārehi yathārahaṃ āropitehi abhipūjayāma. ข้าพเจ้าทั้งหลายขอบูชาอย่างยิ่ง ซึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น พร้อมทั้งพระธรรมและพระสงฆ์ด้วยเครื่องสักการะทั้งหลายเหล่านี้ อันยกขึ้นตามสมควรแล้วอย่างไร สาธุโน ภันเต ภควา สุจิปรินิพพุตโตปิ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ พระผู้มีพระภาคเจ้า แม้ปรินิพพานนานแล้ว ทรงสร้างคุณอันสำเร็จประโยชน์ไว้แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ปัจฉิมา ชนะตานุกัมปมานัสสา ทรงมีพระหฤทัยอนุเคราะห์แก่พวกข้าพเจ้า อันเป็นชนรุ่นหลัง อิเม สักกาเร ทุกขตปันนาการภูเต ปฏิคันหาตุ ขอพระผู้มีพระภาคเจ้า จงรับเครื่องสักการะอันเป็นบรรณาการของคนยากทั้งหลายเหล่านี้ อัมหากัง ทีฆรตัง หิตายะสุขายะ เพื่อประโยชน์และความสุขแก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ตลอดกาลนานเทอญ อรหังสัมมาสัมพุทโธภควา พระผู้มีพระภาคเจ้า เป็นพระอรหันต์ดับเพลิงกิเลสเพลิงทุกข์สิ้นเชิง ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง พุทธังภควันตัง อภิวาเทมิ ข้าพเจ้า อภิวาท พระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน กราบ สวากขาโตภควตาธัมโม พระธรรมเป็นพระธรรมที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสรู้ พระธรรมเป็นธรรมที่พระผู้มีพระภาคเจ้า ตรัสไว้ดีแล้ว ธัมมัง นะมัสสามิ ข้าพเจ้านมัสการพระธรรม กราบ สุปฏิปันโนภควโต สาวกสังโฆ พระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า ปฏิบัติดีแล้ว สังฆังนะมามิ ข้าพเจ้าขอนอบน้อมพระสงฆ์กราบ สวดผิดสวดถูกหรืออ่านถูกอ่านผิดยังไงก็ขออภัยและขอขมา กรรมสาธุ สวดมนต์ก่อนนอนนะคะ